คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เกรียน คนแน่ๆอาจจะสำลักความเกรียนก็เป็นได้ ฉะนั้นถอดสมองก่อนดูด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าใครไม่ถอดสมองก่อนดู สมองคุณอาจจะได้รับความกระทบกระเทือน <laughs> ในวันนี้ผมได้มาอยู่ในเกม Trainers Arena จากเกมสุดเจ๋งอย่าง Blockman Go Garena อีกแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้เราก็จะสวมบทเป็นเทรนเนอร์และมี monster เป็นทีมเพื่อไปปาชาดากับคู่ต่อสู้นั่นเอง แถมเกมนี้มันก็มีเนื้อเรื่องที่สนุกสุดๆคอยให้เราติดตามอยู่ตลอดเวลา และถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เมื่อเริ่มมาเกมก็จะให้เราเลือกคู่หูคู่หาของเรานะครับ ซึ่งมันมีให้เลือกอยู่ 3 ตัว นั่นก็คืออีเจสีฟ้า พี่เขาใหญ่สีแดง และหมาน้อยสายลมนั่นเองนะฮะ และด้วยความที่เจ้าแดงมันน่ากวนส้นตีนซะเหลือเกิน ผมก็เลยเลือกมันเข้าให้เลย และเมื่อเข้ามายัง map เราก็ได้มาเจอกับนายกเทศมนตรีของเมืองนี้ ที่พี่แกนั้นมาท้าดวลเราเลยเว้ยร้อยจริงเลยนายกนี่ มาตั้งถึงแยดกูแล้วทำให้ผมกับเจ้าแดงของเราได้ไปอัดกับมัน แต่ด้วยความที่เรานั้นตึงเกิน พี่เขาแดงก็ชนะมาได้แบบง่ายได้เลยล่ะครับ ซึ่งเกมนี้เราก็สามารถอัปเกรดทีมของเราได้ด้วย เพื่อให้พวกพี่แกมีพลังที่เยอะขึ้นอีกนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ได้มาเจอกับ monster ป่าตัวต่อไป แต่รอบนี้เราก็ไม่ได้สู้อะไรกับมันหรอก เพราะว่าผมนั้นได้จับเจ้าตัวกลมนั้นมาเลย และต่อไปเกมก็จะให้เราสุ่มตัวละครเพิ่มมาในทีมงานนะครับทำให้เราได้ทั้งเจ้าแมวเหมียว เจ้าหัวกลมหมาโพนี่ และเจ้าเทียนตัวเล็ก และที่สำคัญเราก็ได้ตัวสี่ดาวตัวใหม่มาด้วยล่ะครับ นั่นก็คือเจ้านางเงือกนี่แหละ ซึ่ง damage ของมันก็แรงใช้ได้เลย ผมก็เลยมาเปลี่ยนแปลงทีมงานของเราสักหน่อยนะครับทำให้เจ้าเงือกมาเป็นทีมงานตัวแรกของเรา จากนั้นเราก็ได้วิ่งมาเจอกับเจ้าหัวกลมอีกครั้ง แต่รอบนี้เราก็ไม่ได้จับมัน เพราะว่าเรานั้นอัดมันจนขีดไปเลย นี่แน่ตายโหงไปซะ และคนต่อไปที่เราเจอนั่นก็คือนักผจญภัย ที่พี่แกมีเจ้าหัวกลมเป็นทีมงานนั่นเอง ว่าแล้วเราก็ได้ใช้เจ้า mermaid อาศัยบอกเลยว่าดอกเดียวนี่ตายห่าไปกันเลยครับ ร้อยแรงแกงวยเจนี่ ผมก็ได้วิ่งต่อมาจนมาเจอกับนักกีฬาที่แข็งแกร่งนะครับ สัตว์ของเธอแข็งแกร่งมากนะ มาสู้กับสัตว์ของฉันหน่อยอีดอกและสัตว์ของพี่แกนั่นก็คือเจ้าเขียวหูยักษ์แต่เจ้าตัวนี้มันก็ไม่ขนามือเจ้า mermaid ของเราสักนิดเลยนะฮะแต่พี่แกก็มีสัตว์ตัวที่สองมากันอีก แต่บอกเลยว่าแค่ดอกเดียวไอตัวที่สองก็ขิดไปเหมือนกันล่ะครับ ผ่านมาได้แบบง่ายได้เลยอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อ ผมก็ได้มาอัปเกรดของต่างๆของเรากันสักนิดเผื่อว่าต่อๆไปคู่ต่อสู้ของเราจะแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ และคนต่อไปที่เราเจอ นั่นก็คือนักดนตรีที่มีเจ้าสีเขียวเป็นตัวโจมตีนะครับ แต่ตบแค่ทีเดียวมันก็ตายหาไปอีกเลย และใส่มันที่ใต้งานจังเลยล่ะนี่ จากนั้นเนื้อเรื่องของเราก็ได้เข้ามาในยิมของเมืองนี้กัน แล้วที่นี่มันก็มีคู่ต่อสู้ให้เราสู้กันเต็มเลย ว่าแล้วผมก็ได้เจอกับพี่บ่าวคนแรก นั่นก็คือยามมาดเข้ม นี่เธอต้องเอาชนะฉันก่อนที่จะไปต่อนะ ซึ่งสัตว์ของพี่แกนั่นก็คือเจ้าแรคคูนที่พลังของมันก็น่าจะเจ๋งอยู่นะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยเท่าไรหรอกเพราะอีเจ๊คนสวยอัดแค่ดอกเดียวมันก็ตายหาไปเหมือนเดิม อีเจ๊มันโหดจริงเลยเว้ยจากนั้นผมก็นำมาเปลี่ยนทีมงานสักนิดหน่อยครับเพราะคิดว่าอีเจ๊คนสวยของเรามันโกงเกินไป จากนั้นคนต่อไปที่เราเจอ ก็คือพี่ยามกล้ามโตไงล่ะ <laughs> ไม่มีคนมาท้าดวลฉันนานเหลือเกิน เด็กของฉันรอสู้กับเธอไม่ไหวแล้วนะ นี่มันเสียงยามจริงๆเลยวะเฮ้ยและการต่อสู้ของเราก็ได้เริ่มขึ้น และรอบนี้เราก็ได้พาอีเจแมวพลังน้ำของเรา มาออกโรงกันดูบ้างนะครับ ซึ่งพลังของพี่แกก็ไม่ได้แรงเท่าอีเจ mermaid แต่ยังไงเจ๊แกก็สามารถเอาชนะตัวแรกของมันมาได้ และตัวที่สองนี่สิมันก็คือเจ้าแกะหน้าจืดละฮะหน้าชัดเลยจริงเลยแถมมันก็มีพลังน้ำเหมือนกับเรา และมันก็อาจรอจนเลือดของเรานี่เหลือ3กันเลยล่ะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นพี่แดงของเรามาสู้สักหน่อย และสุดท้ายเราก็ชนะพี่เข้มคนนั้นมาได้ และผมก็เพิ่งมาเห็นครับว่าเมื่อเวลเยอะขึ้น มันก็จะมี skill ใหม่ๆมาให้กับเราด้วยล่ะครับทำให้ผมได้เข้ามาดูในคอลเลกชันของสัตว์และมันก็มีสัตว์มากมายเลยล่ะครับตอนนี้ แต่ผมก็ยังมีไม่ถึง 5% ของทั้งหมดนะฮะ จากนั้นคนต่อไปที่เราต้องสู้นั่นก็คือยามเยือกเย็น ฝีมือนี่สุดยอดเลยนะ แต่ก็เท่านั้นแหละเพราะเดี๋ยวฉันจะจัดการแกเอง ผมกับอีเจ mermaid ก็รวมพลังกันสู้กับสัตว์ของพี่ยามนะครับจนทำให้ตัวแรกนั้นขิดไป และตัวที่สองของมันก็ได้โผล่มากันอีก แต่มันก็ขิดไปเหมือนเดิมเลย และเมื่อชนะพี่แกมาได้ ตอนนี้เราก็มีเลเวล 20 กันแล้วนะครับ และทีมงานสัตว์ต่างๆของเราก็มีเวลเยอะขึ้นด้วย ผมได้มาอัปเกรดพลังของสัตว์ก่อนที่จะลุยกันต่อไป แต่เดี๋ยวนะ มึงทำไรกองมึงเนี่ยแดง และคู่ต่อสู้คนต่อไปของเรานั่นก็คืออีเจเทรนเนอร์พลังมากไงล่ะ ว้ายไม่นึกว่าจะสู้ได้ถึงขนาดนี้ ดีแล้วแหละ เธอน่ะเป็นคนที่ฉันอยากจะสู้ด้วยเข้ามาเลยไอ้บักคำน้อย กูรำคาญเสียงมึงแรงแล้ว และคู่ต่อสู้ของเรานั่นก็คือเจ้าหอยหน้าจืดนี่แหละฮะ และพลังของมันก็อ่อนด้อยมากจนเราสามารถเอาชนะตัวแรกมาได้ และตัวที่สองก็คือเจ้านกฮูกนะครับ ซึ่งพี่แกก็มีพลังลม แต่ถึงลมจะแรงขนาดไหน มันก็สู้อีเจ mermaid ไม่ได้เลยสักนิดเดียว และเราก็เอาชนะมันมาได้อีกคนหนึ่งแล้วนะครับ จากนั้นผมก็ได้ลองมาสุ่มไข่กันดูบ้างเพื่อว่าเราจะได้ตัวเจ๋งๆมา และนี่คือสัตว์ที่เราสุ่มได้นะฮะ เจ้าแรคคูนนาเจิดหมาโพนี่สีขาวจั๊วหมาป่าสีเขียว ตัวส้นตีนอะไรสักอย่าง และหอยเป๋าฮื้อล่ะฮะ และมันก็ไม่ได้มีแค่การสุ่มอันนี้อันเดียว เพราะว่ามันมีให้เราสุ่มหลายประเภทกันเลยทีเดียวครับทำให้เรานั้นได้สัตว์เพิ่มมาในคอลเลกชันกันเต็มเลย เดี๋ยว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 กบส้นตีนอะไรวะเนี่ยรอยอย่างแดงเลย ซึ่งตัวที่ผมสุ่มได้มานั้น มันก็สามารถเพิ่มระดับให้กับสัตว์ในคอลเลกชันของเราได้ด้วยนะครับ จากนั้นผมก็ได้มาเจอกับคุณลุงยอดฮีโร่ที่น่าจะเป็นรองหัวหน้าอันดับ 2 ของยิมนี้นะครับ ผมก็เลยใช้อีเจ mermaid ไปสู้กับมัน แต่แค่ดอกเดียวมันก็ตายห่าไปเลย รองหัวหน้าอะไรวะเนี่ย และคนต่อไปที่เราต้องเจอนั้นก็คือคุณลุงยิ้มแย้ม และพี่แกก็ได้มาพูดกับเรา ว่าถ้าชนะฉันได้ แกก็จะไปเจอกับหัวหน้า มาเลยบังคับไหมและพี่แกก็ได้ใช้เจ้าหัวกลมเป็นตัวแรกนะครับ แต่มันก็ไม่ขนามือเจ้า mermaid ทำให้เราเอาชนะตัวแรกมาอย่างง่ายได้ ส่วนตัวที่สองนั่นก็คือเจ้าเขียดหน้าหลามนะฮะ และเราก็ใช้พลังอัดมันจนขิดไปเหมือนเดิม ชนะอีกแล้วเหรอวะคุณเธอ และแล้วผมก็ได้มาเจอเข้ากับหัวหน้ายิมแห่งน้ำนะครับฉันเป็นหัวหน้าของยิมนี้ มาลองกันเลยนี่น้องบ่าว แล้วพี่หัวหน้ายิมก็ได้ใช้อุ้มหมังในการโจมตีเรานะครับแต่มันก็อึดใช้ได้เลยทำให้เราต้องสู้กับพี่แกอย่างโมมัน และตัวที่สองของพี่แกนะก็คือเจ้าแมวเหมียว แถมเจ๊แกก็เก่งพอใช้ได้เลยล่ะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นเจ้าเขาแดง ที่ใช้พลังไฟในการโจมตี และผมก็ลืมไปครับว่าไฟนั้นมันแพ้น้ำทำให้พี่แกนี่เกือบขีดกันเลยผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้อีเจแมวเหมือนกับมันเลยแต่ดูเหมือนว่าพลังของหัวหน้ายิมมันจะโหดมากๆขนาดเราใช้ตัวเดียวกับมันเลือดของเราก็ยังมาถึงขีดแดงกันเลยผมก็เลยเปลี่ยนกลับมาเป็นตัวโจมตีแรงที่สุดนั่นก็คือเจ้า mermaid ของเราทำให้เรากลับมาได้อัดมันอีกยกใหญ่และเราก็เอาชนะอีเจแมวตัวนั้นมาได้แต่แล้วมันก็มีตัวใหม่มาแล้วเว้ยแต่ด้วยความโมโหของอีเจเงือกทำให้เราอัดมันทีเดียวจนตายโหงไปเลยล่ะครับอ้าวสุดยอดและในการอัพเวลของสัตว์รอบนี้มันก็ทำให้ผมได้ skill ใหม่มาเยอะแยะกันเลยล่ะครับแถมเราก็ได้ตราอันใหม่จากการเอาชนะยิมน้ำแห่งนี้มาด้วยผมก็ได้วิ่งเวียนวนอยู่ในยิมนี้และได้ออกไปด้านนอกกันเลยจากนั้นเราก็ได้มาสุ่มสัตว์อีกนิดสองนิด
นี่เป็นไงได้มาเต็มไปหมดเลย
และเกมนี้มันก็มีบ่อน้ำขอพรที่เราสามารถขอสิ่งที่เราอยากได้ได้ด้วยแหละครับและในการสุ่มครั้งหนึ่งเราก็ได้สัตว์ในตำนานตัวใหม่มานั่นก็คือเจ้ายักษ์น้ำแข็งนี้ละเว้ยและพี่แกก็มีพลังน้ำอีกด้วยผมก็เลยจัดการใส่เจ้ายักษ์นั้นไปในทีมต่อสู้ของเราและได้ออกเดินทางไปกันต่อเลยครับเราก็ได้วิ่งมาเจอกับหนุ่มน้อยเจ้าปัญหาคนหนึ่งและผมก็ไม่อยากสู้กับพี่แกสักเท่าไหร่แต่ถ้าเราจะเดินทางกันต่อไปผมก็ต้องสู้กับพี่แกและเอาชนะมาให้ได้นะครับมันก็ทำให้เราต้องจำใจปาชาดากับเจ้าคนนี้และตัวแรกที่โผล่มาอีเจ๊งูบ้องหลาของเราก็สามารถจัดการไปได้อย่างรวดเร็วและตัวที่สองพี่แกก็จัดการไม่เหลือซากอีกแล้วล่ะครับทำให้เราเอาชนะไม่ได้อีกแล้วล่ะครับพี่น้องจากนั้นผมก็ได้เข้าไปในคอลเลกชันสัตว์ของเรากันอีกครั้งเพราะว่าตอนนี้เราก็มีสัตว์ซ้ำๆเยอะมากผมก็เลยจัดการเลื่อนขั้นให้กับสัตว์ของเราที่มันจะเพิ่มดาวและค่าพลังต่างๆอะไรอย่างนี้แหละครับ
ว่าไปกูก็ชอบเจ้าแก่หน้าโง่นี้เหมือนกันนะครับเนี่ยหน้าเบลอดีละมึง
จากนั้นผมก็ได้วิ่งตามลูกศรต่อไปนะครับและคนต่อไปที่เราต้องเจอนั่นก็คือนักวิจัยเนื้อเต้น
ใครตั้งชื่อให้มึงล่ะเนี่ย
และสัตว์ของพี่แกนั่นก็คือเจ้าหมาโพนี่เจ้าซีก็เลยเรียกเจ้ายักษ์น้ำแข็งออกมาสู้กับมันเลยซึ่งพลังของพี่แกก็เจ๋งใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าวัดกันเรื่อง damage ก็ยังไม่แรงเท่าอีเจ๊งูบ้องหลาของเราหรอกแต่สุดท้ายพี่แกก็สามารถเอาชนะเจ้าหมาโพนี่มาได้แหละครับและผมก็เพิ่งมาเห็นนะเว้ยว่าเกมนี้มันก็มีการขัดเกลาหรือการอัพค่าพลังต่างๆอยู่ด้วยและเราก็ต้องใช้อมยิ้มในการอัพค่าพลังเหล่านี้นี่แหละครับผมก็ได้วิ่งต่อไปในแบบนี้เรื่อยๆแต่แล้วจู่ๆเราก็โผล่มาสู้กับเจ้าแกะกันเลย
มึงมาจากไหนวะเนี่ย
มันก็ทำให้ผมนี่จัดการสู้กับมัน
และมันก็คิดไปอย่างง่ายได้เลยล่ะครับเป็นไงล่ะมึงตายห่าไปซะ
ผมก็ได้เดินทางต่อไปจนมาเจอเข้ากับจิกโกคนหนึ่งไงล่ะที่นี่ฉันคุมนะเว้ย
อย่าไปไหนละมึง
และด้วยความที่เราอยากจะสั่งสอนมันผมก็ได้รับคำท้าประลองของมันกันเลยเจ้าซีก็ได้ใช้อีเจงูพิษไปปาชาดากับเจ้าตัวน้อยหูผึ่งของมันแต่ผมก็ได้เปลี่ยนมาเป็นพี่บ่าวพลังไฟ
จากนั้นเราก็กระหน่ำใส่มันกันเลย
และพี่แกก็เอาชนะมาได้อย่างรวดเร็วกันเลยล่ะครับ
ง่ายไปไหมเนี่ยไอ้จิโก
และเมื่อเราออกเดินทางกันต่อไปผมก็ได้มาเจอเข้ากับสาวน้อยในเมืองสายลมอีกคนนะครับ
หยุดนะแกดูน่าสงสัยซะจริงๆแกต้องเป็นไอ้โจรนั้นแน่ๆฉันจะจับกุมแก
ผมก็เลยใช้อีเจงูพิษไปสู้กับมันทันทีแต่ตัวนี้ก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับกว่าที่เราจะอัดมันได้มันก็ทำให้เรานี่เลือดเหลืองกันเลยทีเดียวเชียวและเมื่อเอาชนะอีเจคนนั้นได้ผมก็วิ่งต่อไปตามทางนะครับและเราก็ได้มาเจอกับอีเจคนใหม่ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการฝึกอบรมในเมืองสายลมแห่งนี้แหละครับ
ชื่อมึงจะยาวไปไหนวะเนี่ย ดูเหมือนว่าน้องสาวฉันจะคิดเพศ
แกคงจะเก่งมาก
ถ้าเอาชนะน้องสาวฉันได้เนี่ยงั้นมาลองสู้กับฉันหน่อยสิอีดอก
ซึ่งอีเจ๊คนนี้ก็ใช้เจ้าแก่เป็นตัวต่อสู้นะครับผมก็เลยมาลองใช้เป็นยักษ์น้ำแข็งดูและการต่อสู้ของเราก็เริ่มขึ้นกันเลย
นี่ตายห่าไปซะเจ้าแกะน้อย
จากนั้นเจ้าตัวเล็กก็ได้โผล่มาอีกตัวแล้วล่ะครับแถม damage ของมันก็โคตรแรงจนพี่ยักษ์นี่เลือดแดงกันเลยทำให้ผมได้เอาน้องตัวเล็กพลังพืชออกโรงกันดูบ้างนะครับแต่ damage ของเจ๊แกก็ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่แต่ก็ยังดีนะครับที่เราสามารถเอาชนะมันได้
แต่เราก็เกือบขิดมาเหมือนกันนะครับเนี่ย
และในตอนนั้นเจ้าซีคิวเข้มของเราก็มีเลเวล30กันแล้วนะครับบอกเลยว่าขึ้นเร็วมากและคนต่อไปที่เราต้องเจอ
นั่นก็คืออีเจ๊ไฮโซแห่งเกาะเบือกแข็งนะฮะแม่มีไฮโซด้วยเหรอวะเฮ้ยทำให้สัตว์ของแกแข็งแกร่งละฮะคนธรรมดาอย่างแกไม่สมควรมีสัตว์ดีขนาดนั้นเอามาให้ฉันแน่
ถ้าอยากได้ก็มาเอาไปสิว่าแล้วการต่อสู้ของเราก็ได้เริ่มขึ้นซึ่งสัตว์ของเจ๊แกก็โหดใช้ได้เลยนะครับเลือดตั้ง700กว่าเลยแถม damage ของมันก็โหดมาก
เอาเราแค่2ทีก็ทำให้เจ้างูพิษนี่เลือดแดงกันเลยล่ะครับ
ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเจ้ายักษ์น้ำแข็งแต่พี่แกก็โดนจนเลือดแดงเหมือนกันและสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นนั่นก็เพราะว่าพี่ยักษ์ของเราน่าตายหาไปเลย
ไม่นะเจ้ายักษ์
แต่ก็ยังดีนะครับที่เราช่วยกันอัดมันจนสามารถเอาชนะอีเจ๊ตัวนั้นมาได้ซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มรู้เลยล่ะครับว่าการเดินทางในขั้นต่อไปคู่ต่อสู้ของเราคงแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้แน่นอนมันก็ทำให้ผมต้องเตรียมตัวกันสักหน่อยนะฮะจากนั้นผมก็ได้มาลองจับสัตว์ที่อยู่ในป่ากันแต่ดูเหมือนว่าบอลของเราไม่สามารถจับมันได้นะครับ
มันจับยังไงกันวะเนี่ย
ผมก็เลยให้เจ้าแดงของเราไปจัดการมาเลย
ตายห่าไปซะมึง
ผมก็ได้เดินทางต่อไปนะครับและเราก็ได้มาถึงเมืองแห่งใหม่สักทีแต่เราก็ต้องผ่านคนสุดท้ายของเมืองเปลือกแข็งให้ได้ซะก่อนเราก็เลยใช้อีเจ๊งูพิษมาสู้กับมันซึ่งตอนนี้เจ๊แกก็มีพลังสตันแบบโคตรแรงเลยล่ะครับทำให้ผมสามารถจัดการเจ้ากระดองตัวนั้นไปได้อย่างง่ายดายส่วนตัวที่สองนั่นก็คือเจ้าตัวเล็กแต่ดูเหมือนว่ามันก็ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะฮะผมก็เลยผ่านอีเจ๊คนนี้มาได้อีกคนและสามารถออกจากเมืองเปลือกแข็งได้แล้วสักทีแต่พอมาถึงเมืองใหม่ปุ๊บเราก็ได้มาเจอกับอันธพาลกล้ามโตปั๊บเลยและผมก็ได้ลองอัดส้นตีนกับพี่แกกันดูนะครับว่าที่เมืองใหม่นี้มันจะเจ๋งแค่ไหนกันเชียวและแรกเริ่มเราก็ใช้อีเจงูพิษสู้กับเจ้าแกะหน้าจืดนะครับซึ่งพลังของเราก็สูสีกันใช้ได้และเราก็เอาชนะเจ้าแกะตัวนั้นมาได้สำเร็จแต่ตัวที่สองนี่สิมันก็คือเจ้าเต่าขนองละเว้ยแถมพลังของพี่แกก็โหดมากๆจนทำให้เจ้างูพิษของเรานี่ขิดไปกันเลย
ไม่นะไอ้เจ๊งูพิษ
ผมก็เลยใช้เจ้าแดงมาสู้กับมันและก็สามารถเอาชนะมันมาได้อย่างฉิวเฉียดกันเลยล่ะครับทำให้ผมนี่รู้เลยว่าเมืองแห่งใหม่นี้มันโหดขนาดไหนและผมก็ต้องฟาร์มกันต่อไปก่อนนะครับเพื่อที่เราจะมาเป็นอันดับหนึ่งของเมืองนี้ให้ได้และค่อยมาตามดูกันนะครับว่ามันจะร้อยแค่ไหนกันเชียวและก็อย่าลืมสามารถเล่นเกมสนุกๆแบบนี้ได้ใน Blockman Go Arena มีเกมใหม่และสนุกอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
บอกเลยว่าโคตรเจ๋ง
และในคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วนะสวัสดีไปละจุ๊บๆ